สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าครับผม พอแล้วครับผม เก็บนำกันเลยครับ ให้สาวแก้วเก็บก่อนครับ
กำลังงามเลยดอก
ดอกจนบานเบิดเนาะสาวแก้ว
ถือฝนนี่เปื่อยเบิดเลยเด้นี่
ไปครับนี่อีกครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับ
ต้องอันนี้เลย หาเบิ่งอีก มันกำลังน้อยๆ
ไปครับ นี่อีกครับ ดอกกำลังงามๆเลย บานกำลังงามๆเลยครับ ไปครับผมหาต่อครับ นี่สองดอกครับผม ได้ครับผม โอ้เลยครับผม ดอกกำลังงามๆเลยครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผม ครับ เออ ดอกจนสิบานหมดแล้วเนาะ
มันบานเบิดแล้วมันสิเน่าถือฝนเน่าเลยเด้นี่
ไปครับผมหาเบิ่งต่อครับ ครับผมบรรยากาศรอบๆ เป็นบ่อทรายครับผม งามมากกับพ่ออีกแล้วครับผม เออดอก จุ่มๆงามๆเลยครับผม
ขามันใหญ่เนาะ
ไปครับผมหาเบิ่งต่อครับ
คนเขาเคลียร์ค่ะโอ้คือคือชอบ
ผุนพ่ออีกแล้วครับผม ผุนเปิดดอก ดอกกำลังงามๆ
เสียงไก่
สองดอกครับสามดอก
โอ้หอยไก่มันเคลียร์
ไก่มันเคลียร์ปุ๊บวะ
เห็นบ่นี่เด้หลุดขาหลุดไก่มันเคลียร์ บ่เหลือเด้อสำหรับไก่เคลียร์ออกหน่อยออกมาตายเบิด นี่
ใช่
กำลังงามๆนี่
ขึ้นเออกำลังงามๆเลยครับอยู่ในป่าหญ้าครับ
นี่ นี่ นี่
เก็บตรงนี้ก่อน
ออกไก่มันบ่เคลียร์ได้ทางไหน เอาหุ่นไก่มันเคลียร์มันบ่เหลือดอก หน่อยๆก็มีเห็นบ่
เก็บไปเลยครับนี่ทางนี้ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับผม พี่ทางพี่ พี่ทางพี่แก้ว ปลาหยานี่ นี่ เออ พี่ พี่
เอาดอกไปก่อน บาน
ไปครับผมพี่ทั้งพี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
โอ้ยเป็นเปื่อยเลยใช่ปะเน่าเบิดแล้วเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อืมเน่าไปแล้ว
นี่นี่เน่าเบิด เลือกเอาอันบ่เน่า เหี่ยวเบิด
เอ๊ะ แดกยาวก่อน
หมดแรงได้อ
เก็บ เก็บไปเรื่อยๆครับผมดอกบานกำลังงามเลยครับ คุณ นี่ดอกหนึ่งครับ พี่ คุณดอกหนึ่งครับ
โอ้ยมัน เปื่อย
กำลังเปื่อย อย่างมากก็พอแล้วครับผม ดอกกำลังงามๆเลยครับผม ขอเก็บก่อนครับ นี่ครับ ดอกกำลังงามๆครับผม นี่ครับผม หาไปเรื่อยๆครับผม สาวแก้วอายุหุ่น
ด้านนี้มันโชว์ให้ไหม
พอแล้วครับผม ดอกหนึ่งครับผม อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ
ออก
ดอกบานๆครับผม นี่อีก สองดอก นี่ครับ โอ้
โอ้มันเปื่อยแล้วดอกนี้
เปื่อย
มันขึ้นราแล้ว
ไปครับผมหาเบิ้งต่อครับ ปล่อยแล้วครับผม ดอกกำลังงามเลยเนาะ
ดอกงามอยู่แต่ว่า โล มีคนมากินก่อนเฮาแล้วนะ <laughs> มันแรง
ไปครับผม พุ่นครับ โอ้ตัวนี้งามๆเลยครับ
เบิ่งตัวนี้คือดอกเป็นจังซั่น คือหักลงจังซั่น
ไปครับผมหาต่อครับ ยามากกับพ่ออีกดอกหนึงแล้วครับผม ดอกงามๆครับ ยามากกับพ่ออีกดอกหนึงแล้วครับ นี่ครับผมงามๆครับ อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับผม ยามากกับพ่ออีกแล้วครับผมดอกหนึ่งครับโอ้อันนี้เน่าแล้วครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับ ยาเบิ้งโตครับผม ไปครับผม ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม ไปพ่อกินอยู่ครับ นี่ครับผมมาเข้าเดียว ไปครับผมจังพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ